สวัสดีครับ ป.รุ่งเรืองรถบ้านครับ วันนี้มี ISUZU ดราก้อนอาย สี่ประตูเข้าใหม่หนึ่งคัน บอกไว้เลยว่ารถคันนี้คันนี้พร้อมใช้งาน ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ ดูคลิปให้จบรถพร้อมใช้งานนะเล่มเอกสารชุดโอนอยู่ที่ผมครบนะครับ สีสันก็ค่อนข้างสวยงามเลยร่องรอยมีนิดหน่อยตามการใช้งานนะครับ คันนี้เพิ่งได้เข้ามาก็ ล้างเข้าอัดฉีดทำความสะอาดให้นะครับ อ่าแล้วก็คันนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเทอร์โบนะครับ เป็น Direct นะเครื่อง สองพันห้าร้อย รถพร้อมใช้งานเลย ล้อแม็ก <laughs> ล้อกระทะทั้งสี่วง ยางพร้อมใช้ทั้งสี่เส้นนะครับ รถยืนสวยนะ รถยืนสวยนะครับ ดอกยางเหลือๆใช้เลย การศาสตร์ผมมีมาให้ครบทั้งสี่จุดเลยนะ มีมาให้ครบทั้งสี่จุดเลย ผมพาซูมดูใกล้ๆนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะ พร้อมใช้คันนี้นะ พร้อมใช้เลย กระจกเป็นมือหมุนนะครับ กระจกเป็นมือหมุน กระบะแครี่บอยผมไม่ถอดผมให้ไปเลยนะ ให้ไปสภาพนี้เลย ตามรีวิวเลย ราคาก็เล้าๆแน่นอนนะครับ เอาไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทพอนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท รีบโทรเลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมก็ขึ้นมาให้นี่เบอร์ไลน์สามารถ add ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถมาดูรถตัวจริงได้ที่อำเภอยางตลาดนะครับ ห่างจากยางตลาดประมาณสิบโลนะ มาไม่ถูก add ไลน์ผมเลยขอ location ได้เลยนะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ กันชนท้ายมีมาให้ครบนะครับ กระบะก็ค่อนข้างสวยงาม นี่สีสันประมาณนี้แคสซีสวยช่วงล่างดีนะครับแหนบแน่นๆยางอะไหล่มีมาให้ครบ กันศาสตร์มีมาให้ครบแต่ตัวนี้มันหลุดนะเดี๋ยวผมติดให้กันศาสตร์ตัวนี้ อยู่ในรถเดี๋ยวผมติดให้เลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะเป็นเบาะหนังเดี๋ยวผมพาดูตัวรถรอบคันซะก่อน นะครับ ลูกค้าที่หาอยู่ต้องการรีบโทรแล้วก็เอาให้ทันเอาให้ไวนะครับ รถยืนสวยตัวจริงก็คือสวยมากๆนะครับ แอร์ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นขับทางไกลได้สบายผมบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็อะไร หาง่ายมากๆนะ รถตลาดก็จะประมาณนี้เล่นนิยมเล่นกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะตัวนี้นะ เป็น ISUZU ดราก้อนอายนะครับ แล้วก็ได้เป็นสี่ประตูด้วย รถยืนสวย กันแมลงมีมาให้ครบเป็นโลโก้ ISUZU เลยแล้วก็กระจังหน้าก็โลโก้ ISUZU ก็ยังอยู่ครบนะครับถือว่าดูแลดีมากๆนะครับไฟตาขาวสะอาดดูดีนะ นี่ รถก็โอเคเลยในสภาพนี้ช่วงล่างแน่นๆนะเล่มเอกสารครบนะครับ เล่มเอกสารครบเลย นี่เดี๋ยวผมพามา ซับภายในประตูฝั่งซ้ายนะตัวนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ ไม่ช้ำไม่ขี้เหร่นะกระจกเป็นมือหมุนนะครับเป็นตัวมือมือหมุน คอนโซลหน้าเนียนกริบ นะครับนี่ ถือว่าโอเคเลยนะ พวงมาลัยก็เป็นของ ISUZU เลย เบรกมือใช้งานได้เกียร์ดีแน่นๆนะครับ สภาพ ประมาณนี้เลย เบาะเป็นเบาะหนังนะเบาะเป็นเบาะหนัง ยังไม่เห็นร่องรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ผ้าหลังคาเนียนกริบนะครับ เดิม โอเค แล้วก็ประตูประตูหลังประตูหน้า อ่าฝั่งซ้ายนะครับ เนียนกันแมลงมีครบ มีครบเลย อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูซับภายในประตูฝั่งซ้ายนะ ตัวนี้ นี่ซับประตูฝั่งซ้ายก็จะประมาณนี้ ไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับโอเคดูได้เนี่ย อ่าอันนี้ ติดฝั่งโน้นมันหลุดนะครับเดี๋ยวผมติดให้ อ่า เบาะเป็นเบาะหนังนะครับทั้งสี่เลย ทั้งตอนหน้าตอนหลังเลยนะครับ เบาะก็ถือว่าเนียนๆนะรถสภาพนี้ประมาณนี้โอเคเลยแหละ ครับนี่ ดูมุมสวยนะครับ สวยงามเลยนี่ จะประมาณนี้ นี่ กระบะเนียนกีบแครี่บอยแถมให้เลยหรือลูกค้าอยากเอาออกก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลยแต่ว่าผมให้ไปสภาพนี้เลย เก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง กันชนท้ายมีมาให้ครบเลย นะครับนี่ กระบะแครี่บอยเปิดได้นะครับ นี่ เปิดได้นะ ตัวนี้นะ อ่า เปิดให้ดู นี่ ไม่ผุนะครับไม่มีผุนะตัวนี้กระบะไม่ผุนะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้ออกได้นะครับ จะประมาณนี้เลย อ่ะหมอเปียกเอาฝากระโปรงเอ้ยฝาท้ายขึ้นลงขึ้นเลย ไฟท้ายก็ใช้งานได้ปกตินะครับไฟตรงไฟท้ายผมเช็คให้อยู่แล้วนะ สีสันโอเคนะ อืมเดี๋ยวเปียกเปิดประตูฟังคุณนะ เปิดประตูออกทั้งสี่บานเลยก็ได้ เปิดออกทั้งสี่บานเลยครับ กันชนท้ายมีครบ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  เก้าหมื่นห้าพันบาทรีบโทรเลยนะครับไม่แพงนะ เก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ เอาใจ เอฟ ซี ลูกค้าเลยที่หาอยู่นะครับ ฝากระโปรงเปิดเลยครับเปิดออกทั้งสี่บานเลย สีขาวด้วยได้เป็นสีขาวด้วยเนียบเนียบ ซับภายในประตูนะ ประตูหน้าฝั่งขวานะครับ เนียนคลิป ไฟออกด้วยนะ ออกด้วยนะครับ รถรุ่นนี้ไม่ต้องถามหาเลขไมล์ครับ ขอแค่รถมันใช้งานได้เราอย่าไปซีเรียสใหม่ๆกิ๊กๆเลยคอนโซลก็สวยๆนะครับ พวงมาลัยเป็นของ ISUZU เกียร์แน่นๆ เบรกมือใช้งานได้ มาดูเครื่อง สวยนะครับ เครื่อง เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ รหัสเครื่อง สี่ เจ หนึ่ง นะครับ ขับทางไกลได้สบายความร้อนปกติน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนถ่ายให้ลูกค้าได้ไปคือใช้งานอย่างเดียวนะ อ่า จะประมาณนี้เลย อืมแผ่นกันความร้อนนะครับตัวนี้นะ นี่ของ ISUZU เดิมกันแมลงครบ เครื่องแห้งๆอ่ะหน้าสตาร์ทนะครับ นี่ ใครหาอยู่นะพร้อมใช้นะครับ ISUZU ดราก้อนอายนะครับสี่ประตู มีกระบะแคลรี่บอยให้ด้วยไม่ชอบก็ถอดออกนะครับแค่นั้น ดับแล้วก็สตาร์ทมาอีกรอบนี้ลองเครื่องนี้สตาร์ทง่ายบ่ เครื่องรุ่นนี้นิยมอยู่แล้วนะครับ ทนด้วย สวยเครื่อง ท่อลมครบ เดิมๆทุกจุดเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เครื่อง บอมีดันบอมีไอ แน่นอนนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่ะดับเครื่องเลยครับ เดี๋ยวเบียก ปิดประตูเลย ผมจะเปิดราคาแล้วนะครับนะ ปิดคลิปกัน ISUZU ดราก้อนอายสี่ประตูนะครับ แคลรี่บอยมีให้เล่มเอกสารชุดโดนอยู่ที่ผมครบนะครับรถคันนี้ย้ำว่าพร้อมใช้งานขับทางไกลได้สบายน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ราคาเอาไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทรีบโทรเอาให้ทันเอาให้ไวนะสีจริงก็สวยงามนะครับเอาเป็นว่ารถพร้อมใช้งานเลยลูกค้ามาสามารถขับกลับได้เลยนะครับ ราคาเดี๋ยวผมช่วยค่าน้ำมันมาต่อรองกันหน้างานดีกว่านะครับลดได้ไม่มีปัญหาสำหรับลูกค้า เอฟ ซี นะครับเอาเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ นะครับสองเบอร์นี้เท่านั้นนะลูกค้านะแล้วก็ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ผมได้เลยที่ช่อง YouTube ป.รุ่งเรืองรถบ้านนะครับสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ